พนหยุดเคี้ยวทันทีที่เห็นเงาร่างนั้น เขาเพ่งสายตา ร่างนั้นเป็นชายวัยกลางคนสวมเสื้อผ้าเรียบง่ายแต่ดูแข็งแรงใบหน้าคมเข้มไว้หนวดจางๆ เขายืนกอดอกอยู่ข้างสะพานไม้มองพลแบบไม่ยิ้มไม่โกรธแต่จ้องแน่นิ่ง พนหยุดฝีเท้าใจเต้นเร็วขึ้นนิดหน่อย มือขวาแตะปลายด้ามมีดเหล็กไหลที่เหน็บเอวไว้โดยไม่รู้ตัว แต่เขาไม่แสดงท่าทีหวาดกลัวกลับเดินเข้าไปช้าๆ ท่านรอข้าอยู่หรือ ชายคนนั้นหัวเราะเบาๆน้ำเสียงเหมือนคนรู้จักกัน เฮ้ยเจ้าเดินช้าดีนะเจ้า พล ข้ารออยู่นานแล้ว พลเบิกตากว้าง ท่าน ท่านคือ ชายคนนั้นพยักหน้า ข้าคือ ครูโบก เพื่อนเก่าของปู่ทองปู่เจกและปู่เคน ข้าเฝ้าหมู่บ้านนี้มานาน เพราะรู้ว่าสักวันหนึ่งเจ้าจะมาถึง พลเงียบ สายลมพัดใบหญ้าเอ็นต่ำเหมือนโค้งคำนับ เสียงน้ำไหลเบาๆจากลำธารใต้สะพานดังกลบความเงียบที่ครอบคลุม ครูโบกก้าวเข้าใกล้ มองหน้าเด็กหนุ่มตรงหน้าแล้วพูดช้าๆ ก่อนเจ้าจะเหยียบเข้าเมืองทุ่งเขียวข้าต้องถาม เจ้ารู้หรือไม่ว่าการเป็นยอดนักปรุงไม่ใช่แค่ทำอาหารให้อร่อย เจ้าพร้อมหรือยังที่จะปรุงอาหารด้วยหัวใจที่แท้จริง พลเม้มปากแล้วพยักหน้าช้าๆ ข้าพร้อมข้าจะไม่แค่ทำอาหารแต่จะรักษาทุกคำให้มีคุณค่า ครูโบกยิ้ม ยื่นไม้เท้าด้ามหนึ่งให้พล มันสั้นหนาแน่นและมีตราสลักรูปตะเกียบไขว้กับเปลวไฟ รับไว้นี่คือไม้เท้าสัญลักษณ์แห่งผู้ปรุงศักดิ์สิทธิ์ เมื่อเจ้าเข้าสู่หมู่บ้านจะมีบททดสอบรออยู่เจ้าอย่าประมาท และเมื่อพลรับไม้เท้ามา ทุ่งหญ้าก็ไหวแรงลมพัดกรูราวกับแสดงความยินดี เสียงระฆังจากในหมู่บ้านดังกังวานราวกับประกาศการมาถึงของผู้ปรุงคนใหม่ พลก้าวข้ามสะพานเข้าสู่หมู่บ้านทุ่งเขียวแล้ว เมื่อพลก้าวเข้าสู่หมู่บ้านทุ่งเขียว กลิ่นหอมของสมุนไพรและเครื่องเทศลอยมาแต่จมูกทันที กลิ่นตะไคร้ข่าใบมะกรูดและพริกแห้งคั่วผสมปนเปกันไป ลมเช้าอ่อนๆพัดพาเสียงหัวเราะของเด็กๆที่วิ่งเล่นอยู่ริมคันนา บ้านแต่ละหลังสร้างจากไม้ไผ่และฟางแซมด้วยแปลงผักเล็กๆหน้าบ้าน พลเดินผ่านศาลาใหญ่กลางหมู่บ้าน ผู้คนบางคนหันมามองเขาบางคนพยักหน้าให้ ชายชราคนหนึ่งที่นั่งสีข้าวอยู่เงยหน้าขึ้นยิ้ม เออเจ้านี่มันหน้าเหมือนปู่ทองตอนหนุ่มๆไม่มีผิด เดินทางเหนื่อยไหมหนุ่มน้อย พลยกมือไหว้ ข้าชื่อพลมาจากชายป่าด้านทิศตะวันตกปู่ทองคือครอบครัวของข้า ชายนั้นหัวเราะเบาๆ งั้นข้าไม่ได้ตาฝาดจริงๆเจ้าคือเด็กที่เขาร่ำลือว่าจะมาเป็นผู้ปรุงคนใหม่ของทุ่งเขียว ทันใดนั้นเอง กลิ่นหอมแรงชนิดหนึ่งก็แทรกขึ้นมากลางอากาศ มันเป็นกลิ่นหอมของหมูตุ๋นใบพาโหม สูตรโบราณของหมู่บ้าน กลิ่นนั้นหอมหวานเค็มนิดๆและแฝงด้วยความซับซ้อนของรสเผ็ดร้อน พลหันขวับตามกลิ่นนั้น หัวใจเต้นแรงขึ้นร่างกายเหมือนเดินเองโดยไม่รู้ตัว เขาเดินตามกลิ่นนั้นไปจนถึงบ้านไม้ หลังหนึ่งมีป้ายไม้สลักว่า ครัวช่อขมิ้นโดยแม่อิ่มใจ เสียงตะหลิวกระทบหม้อดังแว่วมา และประตูไม้ไผ่ก็เปิดออกพร้อมเสียงหญิงสูงวัยที่อบอุ่น เข้ามาสิพ่อหนุ่มข้ากำลังทำหมูตุ๋นอยู่พอดี ถ้าเจ้าช่วยข้าหั่นสมุนไพรได้ดีข้าจะให้ชิมฟรี พลยิ้มมองมือของตนเอง ที่เคยเรียนจากปู่เจกเรื่องการหั่น และวิชาลงมีดจากปู่เคนที่สอนให้เร็วและแม่นยำ ได้เลยครับแม่อิ่มใจให้ข้าช่วยได้เลย แต่สิ่งที่พลไม่รู้เลยก็คือ การแข่งขันปรุงอาหารประจำปีของหมู่บ้านทุ่งเขียว เพิ่งจบลงไปเมื่อวานนี้ แม่อิ่มใจที่เคี้ยวหมากอยู่หน้าเตาหันมายิ้มเศร้าๆ เจ้ามาช้าไปนิดเดียวเองพ่อพลงานแข่งใหญ่ เพิ่งจบลงเมื่อวานตอนเที่ยงพอดี ผู้ชนะคือชบา หลานสาวของพ่อคำแสนเด็กมันมีฝีมือไม่เบาเลยนะ พลชะงักเล็กน้อยแต่ไม่แสดงความผิดหวัง เขายกมือไหว้แล้วพูดเสียงมั่นใจ ไม่เป็นไรขอรับแม่อิ่มใจข้ามาที่นี่ไม่ใช่เพื่อแข่งขัน แต่เพื่อเรียนรู้และสร้างรสชาติของตัวเอง แม่อิ่มใจหัวเราะเบาๆน้ำเสียงอ่อนโยน ดีแล้วลูกเอ้ยคนที่มาเพียงเพื่อแข่งพอแพ้ก็หายไป แต่คนที่มาเพื่อเสิร์ฟหัวใจลงจานเขาจะอยู่ได้นาน พลรับเขียงไม้กับมีดแล้ว เริ่มหั่นใบพาหุงด้วยจังหวะนิ่งและแม่น แม่อิ่มใจหรี่ตามองมือของเขา ท่าทางมือเจ้านี่ไม่ธรรมดานะ เสียงเคาะหม้อดังขึ้นที่หน้าร้าน มีชายคนหนึ่งแต่งชุดพ่อครัวเต็มยศยืนเท้าสะเอว แม่อิ่มใจ ข้าได้ยินว่ามีหนุ่มหน้าตาใสซื่อมาขอช่วยหั่นผัก หรือเจ้ากำลังเตรียมส่งเด็กคนใหม่ เข้าประลองปีหน้า แม่อิ่มใจยิ้มแปลกๆ ไม่ใช่ข้าหรอกแต่คงเป็นโชคของเจ้าที่มาพบคนแบบเขา พลเงยหน้าขึ้นมองชายคนนั้น แววตาคู่นั้นเต็มไปด้วยความท้าทายและกลิ่นพริกแห้งคั่วจากเสื้อคลุมของเขายิ่งทำให้รู้ว่า การเดินทางของพลเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นเอง และบางทีแม้การแข่งขันจบลง การพิสูจน์ตัวตนที่แท้จริงของผู้ปรุงเพิ่งเริ่มต้นขึ้นณหมู่บ้านทุ่งเขียวนี้ แม่อิ่มใจยิ้มมุมปากยกมือกอดอกยืนพิงเสาเตา ไหนๆเจ้าก็มาแล้ว ลองทำสักเมนูให้แม่ชิมสิพล ดูซิว่ามือเจ้าที่ว่าเรียนจากปู่เจกกับปู่ทองจะอร่อยสู้ลิ้นคนบ้านนี้ได้ไหม พลยิ้มบางๆก่อนยกมือไหว้ ได้เลยครับแม่อิ่มใจ แต่ขอให้ข้าใช้ของที่หาได้จากป่าและที่นี่เท่านั้น เมนูนี้ข้าขอเรียกว่าแกงป่าปลาโบราณน้ำใส แม่อิ่มใจเลิกคิ้ว ชื่อฟังดูเฉยๆแต่รอดูก็แล้วกัน พลเริ่มลงมือ เขาหั่นตะไคร้ใบมะกรูดพริกขี้หนูสวนกระชายและหอมแดงสด หยิบปลาจากบ่อน้ำที่แม่หีมแช่ไว้เป็นปลาบูทองลายจุดที่พบยาก ใช้เข็มเงินแตะปลาก่อนปรุงเพื่อเช็คพิษ ตั้งหม้อน้ำใส่สมุนไพรลงไปเคี่ยวจนหอมกระจาย หั่นฟักทองดิบกับยอดตำลึงอ่อนสมดุลรสหวานขม ใส่ปลาลงไปเบาๆเคี่ยวจนเนื้อขาวนุ่มลอยน้ำซุปใสๆแบบโบราณ ปรุงด้วยเกลือทะเลกับน้ำปลาทำมือของชาวบ้าน เมื่อยกชามออกมา กลิ่นหอมละมุนโชยขึ้นทันทีกลิ่นสดของสมุนไพรกับเนื้อปลานุ่มดูเข้ากันอย่างลงตัว แม่อิ่มใจตักหนึ่งคำช้าๆ เคี้ยวนิ่งหลับตา และลืมตามาพร้อมคำพูดเบาๆ อืมรสแบบนี้ข้าไม่ได้กินมานานแล้ว ตั้งแต่แม่ข้าเสียไป เจ้าหนูเจ้าใส่ใจอาหารเหมือนใส่ใจชีวิตคนกิน พลยกมือไหว้อีกครั้ง ข้าขอแค่ทุกจานที่ข้าทำมีคนอิ่มและยิ้มได้ก็พอแล้วครับแม่ แม่อิ่มใจยิ้มเต็มหน้า เจ้าพร้อมแล้วละพลแม้จะไม่ได้ลงแข่งปีนี้ แต่ข้าจะขอให้เจ้าทำอาหารต้อนรับงานบุญเดือนหน้าแทนข้าเอง และในขณะนั้น เสียงฝีเท้าเบาๆก็ดังขึ้นที่หน้าครัว เสียงเด็กสาวเอ่ยขึ้น แม่อิ่มใจเขาคือคนที่ยายฝากฝันไว้หรือเปล่า หญิงสาวคนนั้นคือ ชบา ผู้ชนะการแข่งขันหมู่บ้านปีนี้ และผู้ที่อาจกลายเป็นทั้งคู่แข่งและเพื่อนร่วมครัวของพลในวันข้างหน้า กลิ่นแกงป่าปลาโบราณน้ำใสที่พลปรุงลอยฟุ้งไปทั่วหมู่บ้านทุ่งเขียวราวกับควันธูปจากวัดยามเช้า กลิ่นหอมของตะไคร้พริกไทยอ่อนและเนื้อปลาที่เคี่ยวจนกลมกล่อม มันไม่ได้แค่หอมแต่มันพาเอาความทรงจำของใครหลายคนย้อนกลับไปในวัยเยาว์ แม่เฒ่าช้อยที่กำลังนั่งตำหมากอยู่หน้าชานบ้านเงยหน้าขึ้นดมฟืด กลิ่นนี้เหมือนกับตาเงินเคยทำให้ข้ากินเมื่อห้าสิบปีก่อนแน่แท้ เจ้าเตี้ยหมาน้อยที่นอนขี้เกียจใต้ถุนก็ลุกขึ้นหอนวีดวิ่งไปตามกลิ่น พ่อคำแสนกำลังยกฟืนเดินโผล่มาที่ครัวแม่หีม แม่อิ่มใจเอ็งทำอะไรวะหอมลอยมาถึงท้ายนาโน่นแน่ แม่หีมหัวเราะ ข้าไม่ได้ทำหรอกฝีมือเจ้านี่แหละ เธอชี้ไปที่พลซึ่งกำลังล้างเขียงด้วยท่าทีสงบนิ่ง พ่อคำแสนหันมามองพลเขาค่อยๆวางฟืนลงแล้วเดินมาหยิบช้อน ข้าขอชิมนิดเดียวพอ เขาตักแกงขึ้นชิมแล้วชะงักนิ่ง สายตาเต็มไปด้วยแววตะลึงและจางๆของน้ำตา เจ้าหนูเจ้าไปเรียนมาจากไหนนี่มันรสมือของหลวงอินชัดๆพลเงยหน้าขึ้นยิ้มบาง ข้าเรียนนิดหน่อยจากปู่เจกแต่ข้าเคยชิมฝีมือหลวงอิน จากจานสุดท้ายก่อนท่านจากไป ทุกคนเงียบ ลมอ่อนๆพัดผ่าน กลิ่นหอมยังคงลอยคลุ้ง ชบาเดินเข้ามาเงียบๆเธอยืนมองชายหนุ่มตรงหน้าอย่างสนใจ เจ้าพลข้าชื่อชบาข้าอยากขอลองทำอาหารกับเจ้าไม่ใช่เพื่อแข่ง แต่เพราะข้าก็อยากเรียนรู้กลิ่นแบบนี้เหมือนกัน พลพยักหน้า ยินดีขอรับรสชาติที่ดีที่สุดไม่ได้มาจากผู้ชนะแต่มาจากหัวใจที่อยากให้คนกินอิ่มอย่างแท้จริง หมู่บ้านทุ่งเขียวในวันนั้นจึงเต็มไปด้วยกลิ่นอาหารความทรงจำและการเริ่มต้นของมิตรภาพใหม่ที่จะอยู่ยาวนานกว่าฤดูใดๆ